รู้หรือไม่ว่ากุหลาบที่ให้กันแต่ละสีนั้นมีความหมายอะไรซ่อนอยู่ อยากรู้ใช่ไหมวันนี้เรามาไขคำตอบกัน เริ่มจากดอกกุหลาบสีชมพู การให้กุหลาบสีชมพู หมายถึงความรักที่หอมหวานโรแมนติก และความรักที่สามารถพัฒนาต่อไปเป็นความรักที่ลึกซึ้งได้อีก ส่วนดอกกุหลาบสีฟ้า เป็นการให้ความมั่นคงในความรัก ให้ความสมหวัง ให้ความอดทนต่อความรักที่มีให้กันค่ะ และดอกกุหลาบสีม่วง หมายถึงในความงดงามหรือความลุ่มหลงตั้งแต่แรกพบ มักให้คนรักที่เราแอบชอบ ต่อมาดอกกุหลาบสีแดงสีสุดท้าย ดอกกุหลาบสีแดงถ้าให้กับคู่ที่รักกันอยู่หมายถึงความรักที่จริงจังและลึกซึ้ง แต่ถ้ามอบให้กับคนที่ยังไม่มีเจ้าของ หมายความว่าคนที่ให้กำลังแอบชอบคนคนนั้นอยู่ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ทีนี้ก็รู้ความหมายของดอกกุหลาบแต่ละสีกันแล้ว งั้นเราไปเลือกให้เหมาะสมกับคนที่เรารักกันเลยค่ะ
ผมให้คุณครับ